เปลี่ยนชีวิตให้ดี เปลี่ยนที่ mind set หนึ่ง อยู่ใกล้คนที่มี mind set ดีๆ คนเรามีแนวโน้มเป็นไปตามคนที่เราอยู่ใกล้ อยู่ใกล้คนที่มีความคิดด้านลบมองโลกในแง่ร้าย อยู่มาอยู่ไปความคิดของเราก็เห็นดีเห็นงามคล้อยตามเข้าไปจนได้ วิธีแก้ง่ายๆก็คือออกไปให้ไกลจากคนที่ mind set ไม่ดี โทษนั่นโทษนี่อยู่ตลอดเวลา แล้วก็พาตัวเองเข้าไปอยู่ในแวดล้อมของคนที่มีความคิดดีๆ มีกำลังใจ คิดว่าน่าจะทำได้ทุกอย่างเป็นไปได้ ต่อให้ยากแต่ก็สามารถทำได้ อยู่ใกล้คนที่มี mind set ดีๆ จะทำให้เรามีความคิดดี และก็มีกำลังใจ คนเป็นไปตามความคิด และชีวิตจะเป็นไปตามคนที่เราชิดใกล้ สอง เปลี่ยนสิ่งที่พูด ทุกการพูดและการคิดจะกำหนดชีวิตของเราได้ วิธีเปลี่ยน mind set แบบง่ายๆ ก็คือเปลี่ยนวิธีการพูดกับตัวเองและคนรอบข้างสมัย เพราะถ้าเราพูดกับตัวเองหรือคนอื่นแบบแย่ๆ ยากทำไม่ได้ ไม่มีทาง หรือทำไมก็ไม่มีใครรักเรา หรือพวกเขาเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้กันทั้งนั้น เมื่อคิดลบมองโลกในแง่ร้ายแบบนี้ ทุกอย่างก็จะกลายเป็นปัญหาทำให้เราไม่กล้าที่จะก้าวออกไป หรือไม่กล้าใช้ชีวิต เปลี่ยนความคิดสมัยว่าเราทำได้ ไม่ได้ไม่ยอมล้มเลิกง่ายๆ ใครๆก็คิดดีกับเราทั้งนั้น ถ้าเขาคิดร้ายเราก็ออกมาห่างๆ พาตัวเองเข้าไปอยู่ใกล้คนที่เขาให้กำลังใจแล้วก็คิดดีๆ ความคิดจะนำชีวิตคน คุณภาพของชีวิตขึ้นอยู่กับคุณภาพความคิดของคุณ สาม สร้างนิสัยใหม่ ขณะที่เราปรับขับดันความคิดที่มันไม่ดีออกไป เราก็ควรจะมีความคิดที่ดีๆใหม่เข้ามาแทนที่ เพื่อไม่ให้ความคิดที่มันไม่ดีกลับมาใหม่ได้ ขณะเดียวกันเราก็ต้องสร้างนิสัยใหม่ เพื่อรองรับกับการเปลี่ยนความคิดใหม่ด้วยครับ เช่น คิดว่าตัวเราไม่ดีไม่มีความสามารถก็เปลี่ยนความคิดใหม่เป็นเราเก่งเราทำได้ ถ้าเราตั้งใจพอ แล้วเราก็ต้องสร้างนิสัยใหม่ใส่เข้าไปด้วยนะครับ เช่นทำทันทีมุ่งมั่นไม่ลดละความพยายามทำสิ่งเล็กๆให้ได้ก่อน เพื่อจะได้สร้างความมั่นใจในการทำสิ่งที่ใหญ่ได้ต่อไป และเมื่อคิดดีและทำตามที่คิดไว้บ่อยเข้า สุดท้ายก็จะกลายเป็นนิสัย และนิสัยที่ดีที่เราสร้างใหม่ ก็จะกลับมาสร้างชีวิตเราให้เปลี่ยนไปในทางที่ดี สี่ เปลี่ยนมุมมอง อะไรที่เกิดขึ้นกับเราไม่สำคัญเท่ากับเราคิดกับสิ่งนั้นอย่างไร ปรับ mind set สมัยเป็นอะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีหมด เพราะมันเกิดขึ้นมาแล้วจะย้อนกลับไปไม่ให้เกิดก็ทำไม่ได้ อยู่ที่เราจะคิดกับมันต่อไปอย่างไร จะคิดดีหรือว่าคิดร้าย เรื่องที่ดีที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นกำลังใจ ส่วนเรื่องร้ายๆเมื่อเรารับได้ปรับเปลี่ยนแก้ไขก็จะใช้เป็นบทเรียนที่ทำให้เราได้เติบโตต่อไป เพราะเราจะไม่กลับไปทำผิดซ้ำอีก สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นของขวัญ ส่วนสิ่งที่ไม่ดีที่ไม่ได้ตามที่คิดฝัน ก็ถือว่ามันเป็นขั้นบันได